เมืองเชียงใหม่ยามค่ำคืนเต็มไปด้วยแสงสี และกลิ่นหอมของอาหารข้างทางเศรษฐีวัย50ชื่อนายธนัทเดินออกจากร้านอาหารหรูเขาเหยียบพื้นถนนที่เปียกชื้นจากฝนตกเมื่อบ่ายลมเย็นพัดผ่านใบหน้ากลิ่นดินและใบไม้ปะปนในอากาศใจของเขาหนักอึ้งด้วยความทรงจำที่ไม่อยากนึกถึงภรรยาเก่าชื่อสุรีหายตัวไปเมื่อ10 ปีก่อนไม่มีใครรู้ว่าเธอไปไหนหรือยังมีชีวิตอยู่ธนัทหยุดเดินเมื่อเห็นเด็กหญิง3คนยืนอยู่มุมถนนทั้งสามสวมเสื้อผ้าขาดวิ่นมือถือถ้วยขอทานใบหน้าของพวกเธอทำให้หัวใจเขาสั่นสะเทือนเหมือนเห็นสุรีในวัยเด็กยืนอยู่ตรงหน้าตาขู่ หน้าหนึ่งจ้องมองเขาสีน้ำตาลเข้มเหมือนของสุรีเด็กคนที่สองยิ้มฟันขาวเรียงเหมือนภรรยาเก่าเด็กคนที่สามก้มหน้าผมยาวปิดบังใบหน้าธนัทรู้สึกหนาวเย็นในกระดูกแม้อากาศจะอุ่นถนนวุ่นวายเสียงรถมอเตอร์ไซค์ดังก้องในหูกลิ่นควันไอเสียผสมกับกลิ่นก๋วยเตี๋ยวจากร้านใกล้เคียงเขาเดินเข้าใกล้เด็กๆใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอกเด็กหญิงคนโตพูดขึ้นเสียงนุ่มนวลแต่เย็นชาช่วยพวกเราด้วยค่ะคุณลุงพวกเราหิวมากธนัทหยุดชะงักมือสั่นจนเหรียญในกระเป๋ากระทบกันเขาเคยได้ยินคำพูดนี้จากสุรีเมื่อนานมาแล้วสมัยที่พวกเขายังยากจนต่อสู้ด้วย กันเพื่อชีวิตภาพเก่าๆผุดขึ้นในหัวความรักที่เคยหวานชื่นแต่ความลับที่เขาฝังไว้เริ่มกรีดร้องในใจเด็กหญิงทั้งสามมองเขาเหมือนรู้ความลับนั้นธนัทถอยหลังหนึ่งก้าวพื้นถนนลื่นเกือบล้มแสงไฟจากร้านค้าสะท้อนในดวงตาของเด็กๆเหมือนดวงตาของสุรีตอนที่เธอโกรธจัดพวกหนูเป็นใครเขาถามเสียงแหบแห้งเด็กหญิงคนเล็กเงยหน้าขึ้นผมหลุดจากใบหน้ารอยแผลเป็นที่คอของเธอทำให้เขาตัวสั่นแผลเป็นนั้นเหมือนที่สุรีมีตั้งแต่เด็กเขาเคยลูบแผลนั้นด้วยความรักเมื่อครั้งอดีตตอนนี้มันเหมือนมีดที่แทงใจเขาซ้ำๆคุณรู้จักแม่ของพวกหนูใช่ไหม หมอเด็กคนโตถามธนัทรู้สึกเหมือนโลกหมุนช้าลงรอบตัวเขาเสียงหัวใจเต้นดังกลบทุกอย่างรอบตัวกลิ่นน้ำมันจากรถที่ผ่านไปทำให้เขาคลื่นไส้เขาต้องการวิ่งหนีแต่ขาเหมือนถูกตรึงไว้แม่ของพวกหนูตายแล้วเด็กคนที่สองพูดน้ำเสียงของเธอราบเรียบแต่เต็มไปด้วยความหมายธนัทกลืนน้ำลายรู้สึกปากแห้งเหมือนทรายความทรงจำคืนนั้นเมื่อ10 ปีก่อนผุดขึ้นมาคืนที่สุรีหายตัวไปหลังการทะเลาะครั้งใหญ่เขาบอกทุกคนว่าเธอหนีไปกับชายอื่นแต่ความจริงนั้นมืดมิดกว่าที่ใครรู้เด็กหญิงทั้งสามเดินเข้ามาใกล้เงาดำทาบทับเขาคุณจำคืนนั้นได้ไหม เด็กคนเล็กถามธนัทรู้สึกเหมือนมีน้ำแข็งไหลในเส้นเลือดถนนรอบตัวเงียบลงเสียงทุกอย่างหายไปมีเพียงเสียงลมหายใจของเด็กๆที่ดังชัดเขาเห็นรอยยิ้มแปลกๆบนใบหน้าของพวกเธอเหมือนสุรียิ้มเมื่อรู้ว่าเขาทรยศผมไม่รู้ว่าพวกหนูพูดถึงอะไร เขาโกหกเสียงของเขาสั่นสะท้านเหมือนใบไม้ในพายุเด็กหญิงคนโตก้าวเข้ามาใกล้จนเกือบแตะตัวเขาแม่บอกว่าคุณจะจำได้ เธอกระซิบลมหายใจของเธออุ่น แต่ทำให้เขาหนาวสั่นธนัทถอยหลังจนชนกำแพงร้านค้าเก่าๆผนังยาบกร้านขูดหลังเขาเจ็บแปลบกลิ่นไม้เน่าจากร้านปิดผสมกับกลิ่นฝนเขารู้สึกเหมือนถูกขังในฝันร้ายเด็กหญิงทั้งสามยืนล้อมเขาเหมือนเงาผีแม่บอกว่าคุณทำอะไรในคืนนั้นเด็กคนที่สองพูดธนัทปิดตาแน่นหวังให้ทุกอย่างหายไปแต่ภาพคืนนั้นชัดเจนในหัวเหมือนเพิ่งเกิดบ้านเก่าริมแม่น้ำปิงกลิ่นโคลนและน้ำเน่าเสียงสุรีกรีดร้องก่อนทุกอย่างเงียบลงเขาไม่เคยบอกใครว่าเกิดอะไรในคืนนั้นแต่เด็กหญิงสามคนนี้เหมือนรู้ทุกอย่างพวกหนูไม่ใช่แค่ขอทานเด็กคนเล็กพูดน้ำเสียงของเธอ เย็นเยือกเหมือนลมหน้าหนาวธนัทลืมตาขึ้นเห็นดวงตาทั้งสามคู่จ้องเขาเหมือนดวงตาของสุรีที่เคยมองเขาด้วยรักตอนนี้มันเต็มไปด้วยความโกรธและการแก้แค้นเขารู้สึกถึงความหนักในกระเป๋าเสื้อมีดพกที่เขาพกไว้เพื่อป้องกันตัวมือของเขาเลื่อนไปที่กระเป๋าอย่างช้าๆเด็กหญิงคนโตเหมือนเห็นการเคลื่อนไหวของเขาอย่าทำอะไรโง่ๆนะคะคุณลุงเธอพูดน้ำเสียงของเธอเหมือนคำเตือนจากความตายธนัทหยุดมือไว้รู้สึกเหงื่อไหลลงหลังแสงไฟถนนส่องใบหน้าของเด็กหญิงทั้งสามทุกคนมีรอยยิ้มที่เหมือนกันจนน่าสะพรึงกลัวพวกหนูจะเจอกันอีกเด็กคนที่ สองพูดพวกเธอหันหลังเดินจากไปเงาหายลงถนนธนัทยืนนิ่งรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้นกลิ่นฝนและควันยังลอยอยู่ในอากาศเสียงรถมอเตอร์ไซค์กลับมาดังก้องอีกครั้งเขารู้ว่าคืนนี้เขาไม่สามารถนอนหลับได้ความลับที่เขาฝังไว้กำลังตามล่าเขาเด็กหญิงสามคนนั้นไม่ใช่แค่ภาพลวงตาพวกเธอรู้บางอย่างที่เขาไม่เคยบอกใครธนัทเดินกลับบ้านขาแข็งเหมือนหินแสงจันทร์ส่องทางเงาของเขาดูผิดรูปเหมือนมีเงาอีกสามเงาตามหลังเขาเขาได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆในลมเหมือนเสียงของสุรีที่เคยรักเขาคืนนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นของฝันร้ายความจริงที่ซ่อนไว้กำลัง งอจะเผยตัวธนัทรู้ว่าเขาหนีอดีตไม่ได้อีกต่อไป เชียงใหม่ยามเช้าตรู่หมอกบางๆลอยปกคลุมถนนธนัทตื่นขึ้นในบ้านหรูใจยังเต้นแรงเหงื่อชุ่มหน้าผากแม้เครื่องปรับอากาศทำงานเงียบกลิ่นกาแฟจากครัวลอยมา แต่เขาไม่หิวภาพเด็กหญิงสามคนยังติดอยู่ในความคิดใบหน้าที่เหมือนสุรีตามหลอกหลอนไม่เลิกเขาเดินไปที่หน้าต่างมองถนนด้านล่างแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านหมอกสร้างเงาลางๆเสียงนกกระจอกร้องเจืองจ้องนอกบ้านธนัทรู้สึกเหมือนมีตาไร้ตัวจ้องมองเขาเขาสะดุ้งเมื่อโทรศัพท์ดังขึ้นกระทันหันหน้าจอแสดงหมายเลขที่เขาไม่รู้จักสวัสดีครับผมชื่อเอกสารวัตรตำรวจน้ำเสียงในโทรศัพท์เย็นเยือกเหมือนลมหนาวธนัทรู้สึกกระดูกสันหลังเย็นวูบลงทันที ผมมีคำถามเกี่ยวกับภรรยาคุณสุรีมือของธนัทสั่นจนเกือบทำโทรศัพท์หล่นเขาเห็นภาพคืนนั้นผุดขึ้น ห่อในหัวอีกบ้านเก่าริมแม่น้ำปิงกลิ่นโคลนเหม็นเสียงกรีดร้องของสุรีก่อนความเงียบมาเยือนผมไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนเขาตอบเสียงสั่นสารวัตรเอกหัวเราะเบาๆเสียงหับกร้านคุณแน่ใจหรือผมมีอะไรให้ดูธนัทรู้สึกเหมือนมีดินแดงในปากแห้งผากเขานัดพบสารวัตรที่ร้านกาแฟเก่าถนนหน้าบ้านวุ่นวายรถมอเตอร์ไซค์ดังสนั่นกลิ่นควันไอเสียผสมกับกลิ่นดอกลีลาวดีธนัทสวมหมวกปิดหน้าเดินออกจากบ้านเขาเห็นเงาสะท้อนในกระจกหน้าร้านค้าเหมือนมีเงาเด็กหญิงสามคนตามหลังเขาหัวใจเต้นแรงจนเจ็บในอกของเขาร้านกาแฟเก่ามีกลิ่นไม้เน่าและกาแฟคั่วโต๊ะ ผ้าไม้หยาบกร้านขูดมือเมื่อเขานั่งลงสารวัตรเอกนั่งรอใบหน้าแข็งเหมือนหินผมเจอของบางอย่างในบ้านเก่าคุณเอกวางซองสีน้ำตาลลงบนโต๊ะช้าๆธนัทจ้องซองนั้นเหมือนมันเป็นงูพิษมือของเขาเลื่อนไปแตะซองด้วยความลังเลข้างในมีรูปถ่ายเก่าและจดหมายฉบับหนึ่งรูปถ่ายแสดงสุรียิ้มอยู่หน้าบ้านเก่าข้างเธอมีเด็กหญิงสามคนยิ้มเหมือนกันใบหน้าของเด็กๆเหมือนที่เขาเจอเมื่อคืนธนัทรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนรอบตัวเขาเด็กพวกนี้เป็นใครเขาถามเสียงสั่นเอกยิ้มมุมปากดูเหมือนรู้มากกว่าพูดคุณบอกผมสินายธนัทเขาตอบกลิ่นกาแฟขมในร้านทำให้ เขาคลื่นไส้ธนัทเปิดจดหมายตัวอักษรเขียนด้วยลายมือที่เขาจำได้ดีเป็นของสุรีถ้าฉันหายไปจงตามหาความจริงประโยคนั้นทำให้หัวใจเขาหยุดเต้นชั่วขณะเขาเห็นภาพคืนนั้นชัดเจนในหัวอีกการทะเลาะรุนแรงเสียงกรีดร้องของสุรีมีดในมือเขาที่เปื้อนเลือดสีแดงเข้มแต่เขาไม่เคยเห็นเด็กหญิง3คนนั้นหรือว่าเขาลืมบางอย่างไปในคืนนั้นเอกจ้องหน้าเขาดวงตาเหมือนจ่อใจบ้านเก่าริมแม่น้ำปิงมีอะไรซ่อนอยู่ธนัทรู้สึกเหมือนถูกขังในกรงเหล็กเขาต้องการลุกหนีแต่ขาไม่ขยับผมไม่รู้เรื่องเด็กๆพวกนั้นเขาโกหกเอกหยิบรูปถ่ายอีก ใบออกจากกระเป๋าภาพนี้แสดงรอยขุดดินหลังบ้านเก่าธนัทจำรอยดินนั้นได้มันไม่ใช่ฝันคืนนั้นเขาขุดหลุมในความมืดสนิทกลิ่นดินเปียกและโคลนติดจมูกเขาเสียงจอบกระทบดินดังก้องในหูแต่เขาไม่เคยบอกใครถึงสิ่งที่ฝังคุณขุดอะไรไว้ที่นั่น เอกถามตรงน้ำเสียงของเขาเหมือนรู้คำตอบแล้วธนัทรู้สึกเหงื่อไหลลงหลังเย็นเยือกเขานึกถึงเด็กหญิง3คนเมื่อคืนรอยยิ้มของพวกเธอเหมือนคำสาปตามหลอกผมไม่ได้ทำอะไรผิดเขาตอบเสียงแหบเอกยิ้มอีกครั้งดูเหมือนไม่เชื่อเขาผมจะไปดูบ้านนั้นเองคืนนี้ธนัทรู้สึกเหมือนมีน้ำแข็งในเส้นเลือดเขาต้องไปที่บ้านเก่าก่อนสารวัตรถนนยามบ่ายมีกลิ่นฝุ่นและแดดร้อนรถของเขาวิ่งผ่านถนนแคบไปยังแม่น้ำบ้านเก่าริมแม่น้ำปิงดูทรุดโทรมยิ่งกว่าเดิมกลิ่นน้ำเน่าและตะไคร่ลอยในอากาศธนัทเดินเข้าไปในบ้านไม้พื้นดังเอียดทุกย่างก้าวเหมือนเดินสู่ ความตายเขาหยุดที่ห้องนอนเก่ากลิ่นอับชื้นภาพสุรียิ้มในกรอบรูปยังอยู่บนผนังข้างกรอบรูปมีรอยขีดข่วนแปลกๆเหมือนเล็บเด็กขูดผนังด้วยความโกรธธนัทรู้สึกถึงลมหายใจที่ต้นคอเขาเขาหันกลับไม่มีใครอยู่ข้างหลังแต่เงาในมุมห้องดูเคลื่อนไหวเล็กน้อยหัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บในอกเขาก้มลงดูพื้นมีรอยเท้าเด็กเล็กรอยเท้าประหลาดนำไปสู่สวนหลังบ้านธนัทเดินตามรอยนั้นใจเต้นระทึกสวนด้านหลังเต็มไปด้วยหญ้าสูง และโคลนกลิ่นดินเปียกทำให้เขานึกถึงคืนนั้นเขาหยุดที่จุดที่เคยขุดหลุมไว้ดินตรงนั้นดูเหมือนถูกขุดใหม่ธนัทรู้สึกหนาวเย็นถึง กระดูกสันหลังเขาคุกเข่าลงมือสัมผัสดินเย็นชื้นมีบางอย่างฝังอยู่ใต้ผิวดินนั่นเขาขุดด้วยมือเปล่านิ้วเปื้อนโคลนกลิ่นดินและรากไม้ทำให้เขาคลื่นไส้บางอย่างแข็งๆสัมผัสมือของเขาธนัทดึงมันขึ้นมาเป็นกล่องไม้เล็กกล่องเก่ามีรอยแกะสลักชื่อของสุรีหัวใจเขาหยุดเต้นเมื่อเปิดกล่องนั้นข้างในมีสร้อยคอที่เขาให้สุรีสร้อยที่เธอสวมในคืนที่หายไปแต่มีบางอย่างติดอยู่ที่สร้อยนั้นผมเด็กเล็กสีดำมัดเป็นปมแน่นธนัทรู้สึกเหมือนโลกหมุนคว้างรอบตัวเสียงหัวเราะเด็กดังมาจากในบ้านเขาหันกลับมองเห็นเงาสามเงาในหน้าต่างเหมือนเด็กหะ ยิงสามคนยืนมองเขาอยู่ลมพัดผ่านกลิ่นโคลนและน้ำเน่าหนักขึ้นธนัทรู้ว่าเขาต้องเผชิญหน้ากับอดีตกล่องในมือหนักเหมือนถือความตายสารวัตรเอกจะมาถึงที่นี่ในไม่ช้าธนัทต้องตัดสินใจว่าจะทำอะไรต่อซ่อนกล่องนี้หรือเผยความจริงทั้งหมดเสียงฝีเท้าเด็กดังใกล้เข้ามาทุกขณะเขารู้สึกถึงเงาที่เข้าใกล้จากด้านหลังคืนนี้ความลับของเขาจะไม่เงียบอีก ยามค่ำคืนในเชียงใหม่เงียบสงัดน่าสะพรึงกลัวธนัทยืนในสวนหลังบ้านเก่าริมแม่น้ำปิงกล่องไม้ในมือสั่นเหมือนใบไม้ในพายุกลิ่นโคลนและน้ำเน่าติดจมูกจนวิงเวียนสร้อยคอของสุรีในกล่องสะท้อนแสงจันทร์ผมเด็กสีดำมัดปมแน่นทำให้ใจสั่นเขาได้ยินเสียงฝีเท้าเด็กดังใกล้เข้ามาเงาสามเงาในหน้าต่างบ้านเก่าขยับเล็กน้อยธนัทรู้สึกเหมือนลมหายใจเย็นที่ต้นคอเขาหันกลับไม่มีใครอยู่ข้างหลังเขาแต่เสียงหัวเราะเด็กดัง ก้องในหูชัดเจนแสงจันทร์ส่องพื้นดินเผยรอยเท้าเด็กเล็กรอยเท้านำไปยังห้องใต้ดินเก่าของบ้านธนัทจำได้ว่าห้องนั้นถูกล็อกมา นานประตูไม้ผุพังมีกลิ่นอับและเชื้อราเขาดึงประตูไม้ส่งเสียงเอียดดังหน้าขนลุกบันไดมืดสนิทนำลงสู่ความว่างเปล่าด้านล่างกลิ่นดินชื้นและความเน่าลอยขึ้นมาธนัทจุดไฟจากโทรศัพท์ มือสั่นเล็กน้อยแสงสว่างเผยให้เห็นรอยขีดข่วนบนผนังเหมือนเล็บเด็กขูดด้วยความสิ้นหวัง และโกรธหัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บในอกหนักเขาก้าวลงบันไดไม้เก่าดังทุกย่างก้าวความมืดเหมือนกลืนตัวเขาเข้าไปทั้งเป็นที่ปลายบันไดมีกล่องเหล็กสนิมเกาะหนาธนัทคุกเข่าลงมือสัมผัสเหล็กเย็นเยือกกล่องมีรอยแกะสลักชื่อสุรีเหมือนกล่องไม้เขาเปิดฝากล่องเสียงโลหะดังกรีดหูข้างในมีสมุดบันทึกเก่าและรูปถ่ายเพิ่มรูปถ่ายแสดงเด็กหญิง3คนยืนข้างสุรีใบหน้าของพวกเธอเหมือนที่เจอบนถนนธนัทรู้สึกเหมือนโลกหมุนคว้างรอบตัวเขาสมุดบันทึกมีลายมือ ของสุรีชัดเจนทุกหน้าถ้าฉันตายเขาจะต้องจ่ายราคาประโยคนั้นทำให้กระดูกสันหลังเขาเย็นวูบเขานึกถึงคืนที่สุรีหายไปอีกครั้งการทะเลาะรุนแรงมีดเปื้อนเลือดในมือแต่เด็ก3คนนี้ไม่เคยอยู่ในความทรงจำหรือเขาลืมบางอย่างที่สำคัญมากไปเสียงฝีเท้าดังจากด้านบนบ้านเก่าทันทีธนัทปิดกล่องเหล็กมือสั่นจนเกือบหล่นเขาวิ่งขึ้นบันไดไม้เก่าดังเอียดสนั่นกลิ่นน้ำเน่าและโคลนหนักขึ้นในอากาศเมื่อถึงชั้นบนเขาเห็นเงาในมุมห้องเงาเด็กหญิง3คนยืนเรียงกันนิ่งเงียบคุณหนีความจริงไม่ได้เด็กคนโตพูดน้ำเสียงของเธอเย็นเยือกเหมือน น้ำแข็งธนัทถอยหลังจนชนผนังไม้ผุพังผนังขูดหลังเขาเจ็บเหมือนถูกมีดกรีดพวกหนูรู้ว่าคุณทำอะไรเด็กคนที่สองพูดรอยยิ้มของเธอเหมือนสุรีตอนโกรธจัดธนัทรู้สึกเหมือนถูกขังในฝันร้ายเขาวิ่งไปที่ประตูหน้าแต่ล็อกแน่นเสียงหัวเราะเด็กดังตามหลังเขาทุกย่างก้าวกลิ่นตะไคร่น้ำและไม้เน่าทำให้คลื่นไส้ธนัทดึงประตูสุดแรงแต่ไม่ขยับเลยคุณฆ่าแม่พวกเราเด็กคนเล็กกระซิบคำพูดนั้นเหมือนค้อนทุบใจเขาแตกสลายเขาหันกลับเห็นเด็กทั้งสามเดินเข้ามาดวงตาของพวกเธอเหมือนสุรีทุกประการธนัทรู้สึกถึงมีดพกในกระเป๋าเสื้อมือของเขาเหลือ อ่อนไปจับด้ามมีดแน่นอย่ามาใกล้ผมไม่รู้จักพวกหนูเสียงของเขาสั่นสะท้านเหมือนใบไม้แห้งเด็กหญิงคนโตยิ้มฟันขาวสะท้อนแสงจันทร์ แต่แม่รู้จักคุณและแม่ไม่ลืมธนัทถอยไปจนติดมุมห้องมืดสนิทแสงจันทร์จากหน้าต่างส่องเงาของเด็กๆเงายาวทาบทับเขาเหมือนผีจากอดีตเขาดึงมีดออกมามือสั่นจนเกือบหล่นอย่ามาใกล้ผมจะทำร้ายพวกหนูเด็กทั้งสามหยุดนิ่งมองเขาด้วยตาว่างเปล่าทันใดนั้นไฟในบ้านสว่างวาบขึ้นมาธนัทสะดุ้งตกใจมีดหล่นลงพื้นดังกริกสารวัตรเอกยืนอยู่ที่ประตูหน้าบ้านคุณกำลังคุยกับใครนายธนัทเขาถามน้ำเสียงของเอกสงบ แต่เต็มไปด้วยคำถามธนัทหันไปมองเด็กทั้งสามหายไปแล้วห้องว่างเปล่ามีเพียงกลิ่นอับและฝุ่นเขารู้สึกเหงื่อเย็นไหลลงหน้าผากช้าๆผมแค่ตกใจไม่มีอะไรเขาตอบโกหกเอกเดินเข้ามาถือไฟฉายส่องรอบห้องแสงไฟเผยรอยเท้าเด็กบนพื้นไม้เก่ารอยเท้าเหล่านี้มาจากไหน เอกถามตรงธนัทรู้สึกเหมือนคอถูกบีบจนหายใจไม่ออกเขานึกถึงกล่องเหล็กในห้องใต้ดินสมุดบันทึกและรูปถ่ายที่ซ่อนความลับผมไม่รู้ ผมเพิ่งมาถึงที่นี่เอกมองหน้าเขาดวงตาเหมือนอ่านใจได้ผมเจอบางอย่างในสวนหลังบ้านคุณคำพูดของเอกทำให้ธนัทตัวสั่นสถานเอกเดินไปที่สวนธนัทตามหลังช้าๆกลิ่นดินเปียกและโคลนหนักขึ้นอีกครั้งเอกหยุดที่จุดที่ธนัทขุดกล่องไม้ดินที่นี่ถูกขุดใหม่เมื่อไม่นานนี้ธนัทรู้สึกเหมือนพื้นดินสั่นใต้เท้าเขานึกถึงคืนที่ขุดหลุมในความมืดเสียงจอบกระทบดินกลิ่นเลือดในอากาศแต่เด็ก3คนนั้นมาจากไหนกันแน่เอกก้มลงมือสัมผัสดินที่เปียกชื้นมีบางอย่างฝังอยู่ที่นี่ผมจะขุดดูธนัทรู้สึกหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะนั้นเขาต้องการวิ่งหนีแต่ขาแข็งเหมือนหินเสียงหัวเราะเด็กดังขึ้นอีกครั้งในลมเหมือนสุรีหัวเราะจากโลกแห่งความตายธนัทมองไปรอบๆเห็นเงาในพุ่มไม้เงาของเด็กหญิงสาว หามคนยืนมองเขานิ่งดวงตาของพวกเธอเหมือนรู้ทุกความลับเอกเริ่มขุดดิน จอบดังกระทบพื้นแข็งธนัทรู้สึกถึงความหนาวในกระดูกสันหลังบางอย่างในหลุมนั้นจะเปลี่ยนทุกอย่างเขานึกถึงสมุดบันทึกของสุรีอีกครั้งคำพูดที่เขียนไว้ว่าเขาจะต้องจ่ายเด็กหญิง3คนนี้รู้มากกว่าที่เห็นธนัทรู้ว่าเขาหนีอดีตไม่ได้อีกต่อไปเสียงจอบของเอกดังก้องเหมือนระฆังมรณะกลิ่นดินและความเน่าลอยขึ้นหนักกว่าเดิมบางอย่างกำลังจะถูกขุดขึ้นมาเร็วๆนี้ธนัทรู้สึกถึงเงาที่เข้าใกล้จากด้านหลังคืนนี้ความจริงกำลังจะเผยตัวออกมา คืนมืดในเชียงใหม่เต็มไปด้วยลมหนาวธนัทยืนตัวสั่นในสวนหลังบ้านเก่าสารวัตรเอกขุดดิน จอบดังกระทบพื้นกลิ่นโคลนและความเน่าลอยหนักในอากาศแสงจันทร์ส่องหลุมดินเผยเงามืดด้านล่างธนัทรู้สึกหัวใจเต้นแรงจนเจ็บอกเสียงหัวเราะเด็กดังลอยมาจากพุ่มไม้เขาเหลือบมองเห็นเงาเด็กหญิง3คนดวงตาของพวกเธอเหมือนสุรีจ้องมองเขาเอกดึงบางอย่างขึ้นจากหลุมดินเปียกกล่องเหล็กเก่าอีกกล่องสนิมเกาะหนาแน่นธนัทรู้สึกเหมือนน้ำแข็งไหลในเส้นเลือดเอกเปิดกล่องเสียงโลหะดังกรีดหูข้างในมีสมุดบันทึกและผ้าขาดวิ่นผ้ามีคราบสีแดงเข้มเหมือนเลือดแห้งธนัทจำผ้านั้นได้เป็นของสุรีสมุดบันทึกมีลายมือของเธอเขียนชัดเขาคิดว่าฉันตายอแต่ฉันยังอยู่คำพูดนั้นทำให้ธนัทตัวสั่นสถานเขานึกถึงคืนที่สุรีหายไปอีกมีดในมือเขากลิ่นเลือดในอากาศแต่ร่างของเธอไม่เคยอยู่ในหลุมหรือว่าเขาจำผิดเกี่ยวกับคืนนั้นเอกมองหน้าเขาดวงตาเต็มไปด้วยคำถามนี่คืออะไรนายธนัทเขาถามตรงธนัทรู้สึกปากแห้งเหมือนกินทรายผมไม่รู้นั่นไม่ใช่ของผมเอกหยิบผ้าขึ้นมากลิ่นเลือดเก่าจางๆ DNA บนผ้านี้จะบอกความจริงธนัทรู้สึกเหมือนพื้นดินสั่นใต้เท้าเขาเห็นเงาเด็กหญิงเคลื่อนไหวในมุมตาเสียงหัวเราะของพวกเธอดังชัดขึ้นเรื่อยๆเหมือนสุรีหัวเราะจากโลกแห่งความตายธนัทถอยหลังขาเหยียบโคลนลื่นถลายเขาล้มลงดินเปียกซึมเข้าเสื้อผ้ากลิ่นตะไคร่น้ำและโคลนทำให้คลื่นไส้เอกก้มมองเขาใบหน้าไร้รอยยิ้มคุณซ่อนอะไรไว้อีกบ้าง เขาถามเย็นธนัทรู้สึกถึงมีดพกในกระเป๋าเสื้อมือของเขาเลื่อนไปจับด้ามมีดแน่นแต่เด็กหญิง3คนปรากฏตัวจากเงามืดทั้งสามยืนล้อมเขาเหมือนผีจากอดีตแม่บอกว่าคุณจะต้องจ่ายเด็กคนโตพูดน้ำเสียงของเธอเหมือนลมหนาวกรีดใจธนัทสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงรถตำรวจไฟไซเรนสว่างวาบสาดแสงในสวนมืดเอกหันไปมองแต่เด็กๆหายไปแล้วธนัทลุกขึ้นใจเต้นระทึกในอกเขาวิ่งหนีไปทางแม่น้ำปิงด้านหลังกิ่งไม้ขูดแขนเขาเจ็บเหมือนถูกกรีดกลิ่นน้ำเน่า และโคลนหนักขึ้นในจมูกเท้าของเขาสะดุดรากไม้เกือบล้มลงเสียงฝีเท้าเด็กดังตามหลังเขาไกลคุณหนีไม่ได้ พ่อเสียงเด็กคนเล็กกระซิบธนัทหันกลับไม่เห็นใครในความมืดแต่เงาสามเงายังเคลื่อนไหวในพุ่มไม้เขาวิ่งถึงริมแม่น้ำน้ำไหลเชี่ยวกราดกลิ่นน้ำคาวและตะกอนดินลอยในอากาศธนัทหยุดหอบมองน้ำดำมืดด้านล่างภาพสุรีในคืนนั้นผุดขึ้นในหัวเขาคิดว่าเธอตายแต่สมุดบอกอีกอย่างฉันยังอยู่คำพูดนั้นดังก้องใจทันใดนั้นมือเล็กๆสัมผัสไหล่เขาธนัทสะดุ้งหันกลับเห็นเด็กหญิงทั้งสามใบหน้าของพวกเธอเหมือนสุรีทุกประการแต่ดวงตาของพวกเธอว่างเปล่าน่าสะพรึงกลัวแม่รอคุณอยู่ในน้ำเด็กคนที่สองพูดธนัทรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะเขา มองลงไปในแม่น้ำเห็นเงาสะท้อนไม่ใช่หน้าเขาแต่เป็นหน้าสุรีเธอยิ้มจากน้ำฟันขาวสะท้อนแสงจันทร์ธนัทถอยหลังขาแข็งเหมือนถูกตรึงเด็กหญิงทั้งสามก้าวเข้ามาใกล้ช้าๆคุณจำสิ่งที่ทำไว้ได้ไหมเด็กคนโตถามธนัทรู้สึกถึงความหนาวในกระดูกสันหลังเขานึกถึงสมุดบันทึกและผ้าเปื้อนเลือดแต่ถ้าสุรียังมีชีวิตแล้วเขาฆ่าใครความทรงจำคืนนั้นเริ่มพร่ามัวในหัวเขาเห็นภาพตัวเองถือมีดในความมืดแต่ร่างที่ล้มลงไม่ใช่สุรีจริงๆเด็กหญิงทั้งสามยิ้มเหมือนรู้ความลับแม่รู้ทุกอย่างและแม่ไม่ให้อภัยธนัทรู้สึกเหมือนโลกหมุนคว้างรอบต่อ หัวเสียงไซเรนตำรวจดังใกล้เข้ามาทุกขณะเอกตะโกนจากสวนนายธนัทอย่าหนีธนัทมองเด็กทั้งสามหัวใจเต้นระทึกพวกเธอไม่ใช่แค่ภาพลวงตาแน่นอนแต่พวกเธอเป็นใครทำไมเหมือนสุรีเขาก้าวถอยหลังขอบแม่น้ำลื่นเปียกเท้าของเขาสะดุดหัวใจหล่นวูบลงเขาตกลงไปในน้ำเย็นเยือกของแม่น้ำน้ำซัดตัวเขาด้วยพลังอันรุนแรงกลิ่นคาวและโคลนเต็มปอดจนหายใจลำบากธนัทดิ้นรนมือควานหาที่เกาะแน่นแต่มีมือเล็กๆดึงเขาให้จมลงเขามองเห็นใบหน้าสุรีในน้ำมืดดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความโกรธแค้นคุณฆ่าฉันไม่ได้จริงๆเสียงในน้ำกระซิบธนัชกรีดร้องแต่ปากเต็มไปด้วยน้ำเขารู้สึกถึงมือเด็กสามคู่รั้งเขาน้ำเย็นกัดผิวเหมือนเข็มแหลมทิ่มแทงทันใดนั้นแสงไฟฉายสว่างจากริมฝั่งเอกตะโกนเรียกชื่อเขาเสียงดังก้องธนัทโผล่ขึ้นจากน้ำหอบหายใจหนักเด็กหญิงทั้งสามหายไปจากสายตาแต่เขารู้สึกถึงการจ้องมองจากน้ำเอกยื่นมือช่วยดึงเขาขึ้นจากแม่น้ำคุณจะเล่าความจริงให้ผมฟังไหมน้ำเสียงของเอกเย็นแต่เต็มไปด้วยอำนาจธนัทตัวเปียกสั่นมองไปรอบๆตัวกลิ่นโคลนและน้ำขาวติดจมูกแน่นเขานึกถึงสมุดบันทึกของสุรีอีกครั้งฉันยังอยู่คำนั้นดังก้องในใจท่าสุ รียังมีชีวิตแล้วเด็กๆละพวกเธอเป็นผีหรือเป็นอะไรกันแน่เอกจับแขนเขามือแข็งเหมือนกุญแจมือผมเจอบางอย่างในบ้านเก่าของคุณธนัทรู้สึกเหมือนความลับกำลังแตกสลายเอกหยิบกระดาษชิ้นเล็กจากกระเป๋าเสื้อนี่คือจดหมายจากสุรีถึงเด็กๆจดหมายมีข้อความเขียนด้วยลายมือชัดลูกๆของฉันจงทำให้เขาจำธนัทรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนรอบตัวสุรีมีลูกหรือนี่คือแผนของเธอเด็กหญิงสามคนนั้นเป็นลูกของสุรีแต่เขาไม่เคยรู้ว่าเธอมีลูกมาก่อนหรือนี่คือความลับที่เธอซ่อนไว้คืนนั้นเขาฆ่าใครกันแน่ในบ้านเสียงหัวเราะเด็กดังขึ้นอีกคอระ หังในลมธนัทมองไปที่น้ำเห็นเงาสุรียิ้มความจริงยังซ่อนอยู่ในเงามืดนั้นเอกจ้องหน้าเขาไฟฉายส่องตาแสบคุณจะพูดหรือผมต้องขุดต่อธนัทรู้ว่าเขาหนีความจริงไม่ได้อีกแต่เด็กหญิงสามคนนั้นยังรอเขาอยู่ความลับของคืนนั้นกำลังจะเผยตัวและสุรีอาจจะไม่ใช่แค่เงาในน้ำ